การที่มีหาเสียงกับทางเยาวชนหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ๆมากยิ่งขึ้นเนี่ยแสดงว่าในส่วนของฐานเสียงเราที่อยู่ในครอบครัวคนรุ่นใหม่ตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างคะที่เราดู
คือคือผมผมตั้งใจอยู่แล้วนะครับในในช่วงอีก สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยก็จะลงไปพบปะกับน้องๆที่เป็นเยาวชนนะครับโดยเฉพาะที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตของเขานะครับโดยเฉพาะอย่างที่เรามาวิทยาลัยการบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยววันนี้เนี่ยก็ก็ตั้งใจที่อยากจะบอกกับน้องๆว่าเราจะพัฒนาชุมชนนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของพื้นที่ที่จะสามารถที่ให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้มากขึ้นมาพักในลักษณะ long stay ได้มากขึ้นเพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่ครั้งนี้เป็นเชิงวัฒนธรรมเชิงอนุรักษ์มีแม่น้ำลำคลองเป็นจำนวนมากยังมีการเกษตรกรรมอีกเยอะแยะที่บางทีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็อยากจะมาดูอยากจะมาเห็นนะครับอย่างเราไปตลาดขวัญเลียมอย่างเงี้ยนะครับที่เราไปตักบาตรกันเมื่อวานก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะพยายามให้ มีการท่องเที่ยวมากขึ้นน้องๆที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องไปหางานทำไกลนะครับหรือว่าไม่ต้องเข้าไปในเมืองก็อยู่แถวนี้มีงานรองรับมีพื้นที่ท่องเที่ยวที่น้องๆสามารถที่จะร่วมกันทำงานได้ก็ไม่ต้องจากครอบครัวไปไกลไม่ต้องเดินทางไกลก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำงานใกล้บ้านก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งลงได้ครับ คืออย่างนี้ครับโรงเรียนในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบหก แห่งมีนักเรียนอยู่ประมาณแสนกว่าคน เรื่องการศึกษาของเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเราใส่ใจอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้มีแค่สองภาษาแต่อยากจะสอนนักเรียนสักสามภาษาเป็นอย่างต่ำเรากำลังจะก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนการส่งเสริมการศึกษาของน้องๆก็มีความจำเป็นแต่ว่าก็จะดูในภาพรวมครับแต่ว่าที่ที่ผมจะดูเนี่ยจะดูทั้งระบบดูตั้งแต่ศูนย์บริการเด็กเล็ก จนไปถึงโรงเรียนของกทมแล้วก็ต่อยอดไปถึงการที่จะนำเขาไปสู่ในระดับมหาวิทยาลัยก็จะต้องเป็นการเตรียมน้องๆทั้งระบบนะครับให้ทุกคนมีความพร้อมมีความเข้าใจแล้วก็มีฐานรากที่เข้มแข็งเพื่อที่จะไปต่อยอดการให้การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นได้ครับ